ถามมาหลายคนแล้วว่าระหว่างการนวดหน้ากับการกัวซาแตกต่างกันยังไง จริง ๆ แล้วนวดหน้าดีไหมดี แล้วเมื่อวานเราว่าดีแล้ว แต่พอเรามาเจอกัวซาปุ๊บคือแบบด้วยปัจจุบันเนี่ยคนเครียดเยอะทำงานจ้องคอมพิวเตอร์การใช้สายตาหนักมากเกินไป มันก็ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อหดเกร็งตัว เวลาที่เราใช้ความคิดเยอะปุ๊บเนี่ยกล้ามเนื้อมันเครียดไปด้วย พอกล้ามเนื้อมันเครียดปุ๊บระบบการไหลเวียนของเลือดดีไหม
ไม่ดีแล้วค่ะ
ไม่ดี พอเลือดไหลเวียนไม่ดีเสร็จปุ๊บตื้อไหมตื้อสมองตื้อแต่พอเรากัวซาปุ๊บนะคะ
ตื้อ จะโล่งเลยค่ะเหมือนว่าเราได้ผ่อนคลายน้ำเหลืองเราก็จะดีขึ้นเพราะว่าเลือดเราไหลเวียนดีน้ำเหลืองไหลเวียนดีเพราะว่ากัวซามีการเดรนน้ำเหลืองให้ด้วย
ก่อนที่เราจะนวดเราจะมีการ
นวดก็จะเดรนน้ำเหลืองก่อนนะคะ
แค่เดนน้ำเหลืองหน้าก็เรียวแล้ว
ใช่ค่ะ
ถ้าเรารู้จักเทคนิคการเดนน้ำเหลืองก่อนนะคะหน้าเรียวหน้าเรียวแบบยังไม่ต้องยกกระชับเลยแต่ถ้าพอแบบเราใช้กัวซายกกระชับอีกปุ๊บหน้ายิ่งเรียวขึ้นไปอีก
ทำหนึ่งข้างก็คือเปรียบเทียบก็คือเห็นได้ชัดเลยว่าข้างหนึ่งเปลี่ยนแปลง
เนี่ยคือข้อดีว่าทำไมอ่ะเวลาที่เราสอนที่เนี่ยเราจะสอนแบบประกบตัวจับมือกันทำแล้วก็คือคุณครูจะลงน้ำหนักมือให้กับทุกคน
ใช่ค่ะ
คือถ้าเราอ่ะไม่ลงน้ำหนักมือจริงๆอ่ะแล้วเราไม่ให้ปฏิบัติกันจริงๆเนี่ยมันจะไม่เห็นผลเองแล้วพอเราไม่เห็นผลเราไม่รู้จริงเราไม่ได้ทำจริงอ่ะมันจะไม่มั่นใจพอจุ๋มได้ทำเองแล้วจุ๋มเห็นผลลัพธ์เองอย่างคุณการทำและการเห็นผลลัพธ์เองพอเราเห็นผลลัพธ์มั่นใจไหม
มั่นใจค่ะ
พอมั่นใจอย่างเงี้ยมัน
มันก็ทำให้เราแบบอยากจะแบบนวดอยากจะแบบศึกษาอยากจะแบบเรียนรู้เพิ่มเติมอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันเห็นผม
คอร์สเดียวไม่พอค่ะ
คอร์สเดียวไม่พอ
ใช่ คุยกันอยู่ว่าเดี๋ยวจะมาเรียนเพิ่มค่ะ
อ๋อ จะมาลงเรียนเพิ่ม
ใช่